เวลานั่งสมาธิก็อย่าลืมคอยดูจิตของพวกเรา จิตเป็นผู้ที่ไปรู้อารมณ์ต่างๆนะอารมณ์ที่มันไปรู้ได้ก็คือรูป รูปเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณหรือจิต เวทนาสัญญาสังขารสี่ธาตุนี้ เมื่อเกิดมีการรับรู้สี่ธาตุนี้ธาตุใดธาตุหนึ่ง พยายามเอามาตั้งในธาตุธาตุเดียวคือส่วนของรูปเอามาตั้งที่เดียว ที่ตั้งมันวนไปสี่ที่ใช่ไหมเอามาเหลือที่เดียว ถ้ามันไปตั้งอีกสามที่ให้รีบละรีบทิ้ง เพื่อการลิงเพื่อการทิ้งเหตุเกิดของชาติคือภพนั่นเอง การไปคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใดเนี่ยภพได้เกิดแล้ว เราก็พยายามทิ้ง ทิ้งภพให้ได้แล้วถ้าเกิดแล้วแล้วมันผูกติดอารมณ์ต่อไป รู้เรื่องนั้นใคร่ครวญเรื่องนั้นต่อไปอันนี้เป็นชาตินะ ก็พยายามทิ้งชาติอีก เวลาเกิดเนี่ยเกิดภพก่อนแล้วค่อยเกิดชาติแต่เวลาทิ้งเนี่ย เราจะมีกำลังทิ้ง ในส่วนของชาติก่อน แล้วถึงจะเป็นในส่วนของภพเพราะว่า ความเร็วของจิตที่มันดำเนินไปเนี่ยจากการที่ไปตั้งอาศัยแล้วไปเจริญงอกงามเนี่ยมันเร็วมาก <coughs> จึงสังเกตว่าเราจะไม่ทันเวลา จิตเนี่ยเปลี่ยนตำแหน่ง จากอารมณ์นี้ไปสู่อารมณ์อื่นเนี่ย เราจะดูไม่ทัน เราไปรู้ตัวทันอีกทีเมื่อมันเกาะกับอารมณ์อันใหม่ไปนาน พอสมควรแล้วระดับหนึ่ง <coughs> ซึ่งพระองค์บอกว่าตัวภพกับตัวชาติเนี่ยมันเป็นสังโยชน์เบื้องสูง การได้มาซึ่งภพการได้มาซึ่งชาติ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ย มีความผูกพันผูกติดอยู่กับสิ่งเหล่านี้ <coughs> พอใจกับสิ่งเหล่านี้แสวงหาสิ่งเหล่านี้ นะ พระองค์ตรัสเรื่องของสัตว์เป็นผู้ที่เพลิดเพลินในภพ สิเนหาในภพเร่าร้อนในภพนะเพลิดเพลินในชาตินะ เราพอใจในภพพอใจในชาติ ก็คือพอใจในการตั้งอาศัยการรับรู้ อารมณ์ นะของจิตหรือวิญญาณนั่นเอง และการที่วิญญาณรู้ต่อเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นเนี่ย เราพอใจ ดังนั้นการ <coughs> ที่เราเพลิดเพลินในภพกับชาติเนี่ยมันจึงเป็นสังโยชน์เบื้องสูง ที่ปุถุชนก็จะมองไม่ออก คนที่มีปัญญินทรีย์ไม่พอ นะก็จะมอง มองขึ้นมาไม่ออกหรือคนที่ไม่มีสุตตะ ได้รับคำสอนของตถาคตในประเด็น เหล่านี้ นั้นเมื่อเราเข้าใจเนี่ยเราก็พยายามละนันทิ นันทิแปลว่าความเพลินให้เราละความเพลินละนันทิไปเรื่อยๆ การละนันทิไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเนี่ยจะเกิดนิสัยความเคยชิน ในการทิ้งชาติในการทิ้งภพ นิสัยตรงนี้จะอยู่ติดเราไป เมื่อกาย กำลังจะแตกทำลาย จิตมโนวิญญาณก็ทำงานเหมือนเดิมสัตตานังเมื่อยังปล่อยวิญญาณไม่ได้ก็จะ เข้าไปรับรู้ นะ จิตหรือวิญญาณดวงใหม่อยู่ตลอดนะพอเข้าไปรู้อันใหม่ นะ <coughs> การเกิดภพใหม่ก็มีขึ้น นะถ้าเราสร้างความเคยชินด้วยการที่ เราเนี่ยพยายามที่จะ ละจะทิ้ง นะ การตั้งอาศัย ของวิญญาณในนามรูปเนี่ย นะ ก็จะทำให้ วิญญาณไม่มีที่ตั้งนั่นคือภพมันดับ เมื่อภพดับเหตุที่จะนำไปสู่ชาติก็ไม่มี เมื่อชาติการเกิดไม่มี ความเสื่อมความแก่ก็ไม่มี เพราะเสื่อมจะมีได้ต้องมี มีเกิดมาก่อน ดังนั้นเมื่อเกิดไม่มีเสื่อมจึงไม่มี เมื่อเสื่อมไม่มี มรณะ ความตายความดับก็ไม่มี อันนี้ก็เป็นเหตุ นะ ที่จะทำหรือเป็นเส้นทางที่จะทำเพื่อ นำไปสู่ อมตะธรรมคือความไม่ตาย โดยวางความพอใจในของแก่เจ็บตายนะสิ่งที่ไม่ใช่เราไปเสีย นะ อะไรที่ไม่ใช่เราเนี่ยวาง เพราะตอนนี้เราพอใจในสิ่งที่ไม่ใช่เราอยู่ ดังนั้นสิ่งที่เป็นเราเนี่ยมันจะมีชั่วคราวเท่านั้น ถึงเราจะเข้าใจผิดยึดถือมัน นะว่าเป็นเราตาของเราหู จมูกลิ้นกายใจของเรามันก็เพียงแค่ ชั่วระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป นะ ดังนั้นถ้าเราวางความพอใจได้นะ สิ่งเหล่านี้ก็จะ <coughs> หมดไปจากความยึดถือ นะ วันนี้เราลองมาดูเหตุ นะ ที่ทำให้เป็นผู้มีรูปงามมีทรัพย์มากและสูงศักดิ์ อันนี้ใช้จาก ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมเรื่องของฆราวาสชั้นเลิศ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ยี่สิบเอ็ด หน้าที่สองร้อย เจ็ดสิบแปดแล้วก็หัวข้อที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด พระองค์ตรัสว่ามาริกามาตุคามบางบางคนในโลกนี้ ไม่เป็นผู้มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดื่อง ไม่แสดงความโกรธความขัดเคือง และความไม่พอใจให้ปรากฏ และเป็นผู้ให้ทานคือข้าวน้ำ เครื่องนุ่งห่มยานพาหนะดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ และเป็นผู้มีใจไม่ริษยาย่อมไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉา ในลาภสักการะความเคารพความนับถือการไหว้ และการบูชาของคนอื่น ถ้ามาตุคามนั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว มาสู่ความเป็นอย่างนี้กลับมาเกิดในชาติใดๆย่อมเป็นผู้มีรูปงามน่าดูน่าชมประกอบด้วยความเป็นผู้มีผิวพรรณงามยิ่งนัก ทั้งเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากมีโภคสมบัติมากและสูงศักดิ์ อันนี้ พระนางมาริกา คุยกับพระศาสดาในเรื่องนี้พระองค์ก็ตรัสบอกนะ แต่พระนางมาริกาเนี่ยเป็นผู้ที่มี นะยศศักดิ์มี โภคทรัพย์มากนะ แต่ รูปไม่งาม นะ ก็คงทำมาไม่ครบนะ ดังนั้น ผู้ที่จะมี รูปงามผิวพรรณงามเนี่ยต้องไม่มักโกรธไม่ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ใครเขาจะว่าเรา มากมายขนาดไหนก็ตาม ไม่ขัดเคือง นะ ไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียด นะ ไม่โกรธ นะ ไม่กระด้างกระเดื่องไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองและความไม่พอใจให้ปรากฏ อันนี้รูปงามผิวพรรณงาม และขณะเดียวกันเนี่ยเป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอน ที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ แล้วก็ไม่ริษยาด้วยนะ ไม่ริษยาไม่มุ่งร้ายไม่ผูกใจอิจฉา ไม่อิจฉาเขาใครจะได้ดีใครจะ ได้ลาภได้ยศศักดิ์ไม่อิจฉา ในลาภสักการะความเคารพความนับถือการไหว้การบูชาของคนอื่น จริงๆเราควรจะมีมุทิตา นะมุทิตาจิตชื่นชมยินดีในสิ่งที่ เขาได้นะเขาเป็นเขามี นี่ก็เป็นมุมสังเกตอย่างหนึ่งถ้า ใครได้อะไรมาเนี่ยนะแล้วคนที่เขาไม่ได้ชื่นชมเนี่ย มุมหนึ่งก็คือหนึ่งนะเขาไม่ได้มีมุทิตาจิตอะไร นะ หรือสองถ้าเรามองให้เป็นกุศลเป็นมุมดีเขามีอยู่เหมือนกันแต่เขาก็ฝึกวางอุเบกขา มุมนี้ก็มองได้ก็เลยเป็นผู้นิ่งวางเฉย แต่ถ้าคนทั่วไปโดย ปุถุชนที่ไม่ได้สดับไม่ได้ฝึกเนี่ย โอกาสที่จะ ไปใน ระดับชั้นของการวางอุเบกขาเนี่ยคงจะยากนะ ส่วนใหญ่ก็แค่จะว่าไม่มีมุทิตาจิตไม่ได้ชื่นชมยินดีด้วย นะ ก็จะไม่ได้กล่าวชื่นชมก็จะเฉยๆแต่ถ้าคนมีมุทิตาจิตก็จะชื่นชมยินดี นะ ตามกาลอันควรตามความเหมาะสม แต่ก็จะไม่กล่าว สิ่งที่ไม่ดีหรือความไม่ดี นะ โดยเฉพาะบางที เดี๋ยวนี้คนเราชอบกล่าวความไม่ดีของผู้อื่น นะ โดยความเป็นสาธารณะ นะหรือ เรากล่าวความไม่ดีของผู้อื่นโดยที่ ผู้อื่นเขาไม่ได้มีโอกาสที่จะ มา แสดงเหตุผลให้ทราบนะ เรากล่าวกันฝ่ายเดียว นะ ซึ่งก็ไม่เป็นการสมควร นะ เพราะเรายังไม่ทราบรายละเอียด นะ ต่างๆดังนั้นการคุมวาจาเนี่ยถ้าเรา ไปคิดเสียอย่างเดียวว่าอย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่ใช่เนี่ย นะ มันก็จะทำให้เกิดทุจริตสามเกิดขึ้น กายทุจริตวจีทุจริต มโนทุจริตเกิดการปรุงแต่งไปละ ดังนั้นการปรุงแต่งเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่าคิดว่ามันจริงเท่านั้นอย่างอื่นไม่ใช่ ก็พยายามที่จะ ให้เป็นผู้ที่สำรวมวาจา สำรวมกายสำรวมใจ วาจาจะออกมาได้ใจก็ต้องปรุงก่อน เมื่อเราควบคุมใจไม่ดีควบคุมใจไม่ได้นายทวารประตูไม่ฉลาดปล่อยให้อกุศลเกิดขึ้นในใจ มันก็จะออกมาทางวาจา พอออกมาทางวาจาต่อไปก็จะออกมาทางกาย ก็เกิดการทำร้ายกันเบียดเบียนกัน ประหารกันด้วยฝ่ามือ ด้วยก้อนดินด้วยท่อนไม้ด้วยศัสตราด้วยอาวุธ จากการที่ เป็นเรื่องง่ายๆเบาๆสบาย นะก็จะเป็นเรื่องที่ เข้มข้นรุนแรงขึ้น ไปจนถึงการ ฆ่ากัน นะ การรบทัพจับศึกกัน มันก็เริ่มมาจากเหตุเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แหละ จากการไม่สำรวมใจ ไม่สำรวมวาจาไม่สำรวมกาย นะ ซึ่งการไม่สำรวมเนี่ยพระองค์บอกว่าเนี่ยผู้นี้ประมาทละ ทุกขติก็เป็นอันหวังได้ เพราะเราสร้างความเคยชินกับสิ่งที่ เป็นผืนนาที่เป็นอกุศล นะ เป็นผืนนาเลวด้วยอยู่ในฝั่งอกุศลด้วย นะ ก็ยิ่งไม่ประกอบด้วยประโยชน์เลย แล้วมันก็นำมาสู่ วิบาก ที่เกิดขึ้นส่วนตนของตนเองก็เลยเป็นผู้มี รูปไม่งามผิวพรรณไม่งามไม่น่าดูน่าชม แล้วถ้าเป็นคนที่ไม่ ให้ทาน ก็เลยเป็นผู้มีโภคะน้อยไปด้วย ดังนั้นสัตว์ทั้งหลายจึงเป็นไปตามกรรม ทำกรรมอย่างไรก็รับผลของกรรมอย่างนั้น สัตว์โลกจึงเป็นไปตามกรรม ดังนั้นเราพยายามสร้างกรรมดีให้มาก นะ แล้วก็พยายามชักนำผู้อื่นให้สร้างกรรมดีให้มาก กรรมใดที่เป็นกรรมไม่ดีนะเป็นอกุศลพยายามลดทอนลงถอยลงมา เราลองมาดูอีกอย่างหนึ่งในหัวข้อที่สามสิบห้านะ ผู้ให้โภชนะ นะ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ยี่สิบเอ็ด หน้า แปดสิบสี่หัวข้อที่ห้าสิบเก้า ภิกขุทั้งหลายทายกผู้ให้โภชนะย่อม ชื่อว่าให้ฐานะสี่ประการ แก่ปฏิคาหก ปฏิคาหกหมายถึงผู้รับทาน หรือผู้รับของถวาย สี่ประการเป็นอย่างไรเล่าคือให้อายุ วรรณะสุขภละ ครั้นให้อายุแล้วย่อมเป็นผู้มีส่วน แห่งอายุ อันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ครั้นให้วรรณะแล้วครั้นให้สุขแล้วครั้นให้พละแล้ว ย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งวรรณะแห่งสุขแห่งพละ อันเป็นทิพย์หรือเป็นของมนุษย์ ภิกขุทั้งหลายทายกผู้ให้โภชนะ ชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการนี้แก่ปฏิคาหก ผู้ใดย่อมให้โภชนะ ตามกาลอันควรโดยเคารพ แก่ปฏิคาหกผู้สำรวมแล้ว ผู้บริโภคโภชนะที่ผู้อื่นให้เป็นอยู่ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมให้ฐานะสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละ นรชนผู้มีปกติให้อายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเป็นผู้มีอายุยืนมีบริวารมียศ ในที่ที่ตนเกิดแล้ว เราพยายามสร้างกรรมดีให้มากนะ เวลาเราจะ ทำอะไรเพื่ออะไรเนี่ย นะทำอะไรเพื่อใคร ทำอะไรเพื่ออะไรเนี่ยก็พยายาม ระลึกให้ดีว่าสิ่งที่เรา ทำไป นะ เพื่อสิ่งนั้นหรือเพื่อบุคคลนั้นเนี่ย นะเป็นสิ่งที่เลิศหรือยัง ดังนั้นบุคคลผู้เลิศคืออรหันตสัมมาสัมพุทธะ เราทำไปเพื่อบุคคลที่เลิศทำตามบุคคลที่เลิศเนี่ยวิบากอันเลิศก็ย่อมเกิดแก่ บุคคลนั้น เราทำตามหลักการ นะ หรือข้อปฏิบัติ หรือข้อประพฤติทางกายทางวาจาใจ จากคำสอนที่เลิศ ของบุคคลที่เลิศ วิบากอันเลิศก็จะเกิดขึ้นแก่เรา ดังนั้น การจะเดินตามใคร นะกระทำตามใครพูดตามใครคิดตามใครใคร่ครวญให้ดีก่อนว่า เราทำตาม บุคคลผู้เลิศหรือยังหลักการที่เลิศหรือยัง คำสอนที่เลิศหรือยัง เราต้องการอะไรในชีวิต ต้องการให้สังคมสงบสุขหรือวุ่นวายต้องการให้ชีวิตของตนเองเนี่ยสงบสุขหรือวุ่นวาย การได้มาซึ่งสิ่งใดก็ตาม สิ่งนั้นเป็นสิ่งประเสริฐหรือยัง สิ่งนั้นเลิศหรือยังได้มาแล้วเนี่ยเป็นอากาลิโกไหมเป็นอมตะ ได้ตลอดกาลไหม สิ่งใดๆในทางโลกเนี่ยที่ได้มาเนี่ยถ้ามันไม่ประกอบด้วยคุณธรรมเนี่ย มันไม่ถาวร มันได้มาแล้วเดี๋ยวมันก็เสียไปหมดไป การเพียรพยายามเพื่อได้มาซึ่งสิ่งที่หมดไปได้ เสื่อมไปได้เนี่ยมัน ค่อนข้างไร้ค่าสิ้นดี พระผู้มีพระภาคจึงให้เราเนี่ยใช้ความเพียรพยายาม ทุ่มเทเพื่อให้ได้มากับสิ่งที่ถาวร ไม่ใช่ไปทุ่มเท พยายามทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ไม่ถาวร เรื่องทางโลกทั้งหมดเนี่ยไม่ถาวรเลย นะเราทุ่มเทอะไรไป เพื่อเรื่องทางโลกเนี่ย ไม่ได้เป็นประโยชน์ แบบถาวรเลย ดังนั้นการทุ่มเทอะไรไปเพื่อเรื่องทางโลกเนี่ยมันจะต้อง มีคุณธรรมเข้าไปจับด้วย ถ้ามันไม่มีคุณธรรมธรรมะเข้าไปจับเนี่ย เป็นพื้นฐานเนี่ย ข้อประพฤติกายประพฤติวาจาประพฤติทางใจเนี่ย มันก็จะออกไปในทางเสื่อมทางไม่เจริญทางวุ่นวาย ทำให้ เกิดความเดือดร้อนทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่น ดังนั้น การจะทำอะไรพูดอะไรคิดอะไรก็ตามเนี่ย ขอให้ ใคร่ครวญให้ดีให้ รอบคอบเสียก่อน นะถึงจะทำลงไปถึงจะพูดลงไป นะ เรารู้สิ่งนั้นจริงหรือยัง นะหรือว่ารู้มาโอ้จริงแท้แน่นอนเลยก็อย่าคิดว่า สิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า นะยังไม่แน่ยังเป็นอนิจจัง ด้วยการคิดเพียงเท่านี้พระองค์บอกว่าความจริงจะถูกรักษาเอาไว้ ที่พระองค์เรียกว่าสัจจานุลักขณา รู้มาเห็นมาได้ยินมาเนี่ยนะวางเป็นอนิจจังไว้ก่อน หลักอนิจจังเนี่ยใช้ได้ตลอดกาล นะ เพราะนั้น ก็อยากจะฝากเรื่องของความเป็นอนิจจังเอาไว้ เรื่องของความไม่ความไม่เที่ยงเอาไว้ เพื่อไม่ให้ ชีวิตของเราเนี่ยมีความทุกข์ เพราะการไม่ยึดความเป็นอนิจจังหรือการไม่มีปัญญาเห็นความไม่เที่ยงของโลกเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ในชีวิตขึ้น และเกิดการเบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ดังนั้นถ้าเราตั้งอยู่บนพื้นฐานของข้อธรรมของ อรหันตสัมมาสัมพุทธะเนี่ย ความทุกข์ก็จะลดลงไปเกือบทั้งหมด เหลือเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ดังนั้นความทุกข์ของโสดาบันจึงเหลือเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ ก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยพยายาม ประพฤติธรรมประพฤติสม่ำเสมอสร้างกุศลทำบุญ เพื่อ ให้ตนเองเนี่ยมีความทุกข์อย่างน้อยเหลือเพียงแค่เศษดินปลายเล็บ ภพชาติเราจะได้มีจำกัดและเราจะได้เข้าถึงอมตะธรรมได้นะ